ลอก pattern บน template แล้ววาด pattern แต่ละส่วนจนครบค่ะ ตัดแยก template ทีละส่วนค่ะ วาง template ลงบนผ้าด้านถูกค่ะ แล้ววาดตาม pattern สำหรับการวาด pattern ด้านหน้าและด้านหลัง เราจะใช้ pattern เดียวกันค่ะ แต่ว่าให้กลับ pattern ในการวาด วาด pattern ส่วนล่างของหมวกนะคะ เริ่มตัดผ้านะคะ โดยตัดให้เผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 ตัดชิ้นตัวหมวกทั้ง 4 ชิ้นนะคะ เผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซน เพื่อเป็นแนวตะเข็บในการเย็บนะคะ เริ่มทำชิ้นหมวกก่อนนะคะ โดยให้คลิปที่ส่วนโค้งชิ้นหมวกส่วนล่าง ประกอบชิ้นหมวกก่อนนะคะ โดยให้พับขอบด้านบนของชิ้นล่าง แล้วแอปปิเก้ให้ติดกับชิ้นบนค่ะ พับขอบให้ได้ตามแนวที่วาด pattern ไว้นะคะ หมวกทั้ง2ชิ้นนะคะที่แอปพลิเก้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พลิกด้านผิดของหมวกนะคะ แล้วนำแพทเทิร์นมาวาง เพื่อวาดแบบอีกครั้ง สำหรับเป็นแนวเย็บค่ะ ประกบด้านถูกของชิ้นหมวกนะคะ กับด้านถูกของซับใน แล้วด้านล่างให้ซ้อนด้วยใยบุค่ะ เนาทั้ง3ชิ้นให้ติดกัน เมื่อเนาทั้ง3ชิ้นให้ติดกันแล้วนะคะ เราจะเย็บให้ติดกัน โดยรอบตามแนวแพทเทิร์นที่เราวาดไว้ แต่ว่าจะเว้นบริเวณช่องกลับผ้าค่ะ โดยเราจะเริ่มเย็บตั้งแต่ ส่วนที่จะเว้นเป็นช่องกลับผ้านะคะ สามารถดูตำแหน่งได้จากแพทเทิร์นค่ะ เมื่อเย็บติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลาะด้ายเนาออก แล้วค่อยตัดให้ชิ้นซับในและใยบุ เท่ากับชิ้นตัวหมวกค่ะ พลิกด้านหลัง แล้วเล็มใยบุให้ชิดกับเส้นเย็บค่ะ แล้วขลิบบริเวณโค้งโดยรอบค่ะ เพื่อช่วยให้การกลับผ้าง่ายขึ้นและสวยงามนะคะ จากนั้นให้กลับด้านถูกออกจากช่องกลับผ้าค่ะ แล้วให้สอยปิดช่องกลับผ้านะคะ แล้ว quilt บนรอยต่อของหมวกค่ะ
การ quilt คือการเย็บบุให้ทะลุกันทั้ง3ชั้นค่ะ เวลาปักเข็มลงให้เข็มอยู่ในแนวตั้งฉากนะคะ
หมวกอีกด้านก็ทำด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ วาด pattern ชิ้นกางเกงและชิ้นรองเท้าที่ด้านผิดของผ้าค่ะ โดยกลับ pattern วาดนะคะ สำหรับชิ้นกางเกงและรองเท้านะคะ ก็ให้ตัดผ้าเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับชิ้นกางเกงและชิ้นรองเท้านะคะ ให้เย็บกลับ 3 ชิ้น วิธีการเดียวกันค่ะ เมื่อกลับด้านถูกของชิ้นกางเกงและชิ้นรองเท้านะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับ pattern เสื้อทั้ง 3 ชิ้นนะคะ ก็ให้ตัดผ้าเผื่อตะเข็บโดยรอบ 0.7 เซนเช่นเดียวกันค่ะ เย็บเสื้อทั้ง 3 ชิ้นให้ติดกันนะคะ โดยตรงเฉพาะบริเวณด้านข้าง โดยประกบด้านถูกของชิ้นเสื้อ เย็บต่อกันทีละ 2 ชิ้นก่อนนะคะ โดยใช้เทคนิคการต่อผ้า คือให้เนาถี่ๆ 3 ครั้ง แล้วด้นถอยหลัง 1 ครั้งค่ะ เย็บต่ออีกด้าน ด้วยวิธีการเดียวกันนะคะ พลิกด้านหลังค่ะ แล้วรีดล้มตะเข็บ เย็บประกอบตัวเสื้อใช้วิธีการเดียวกับวิธีประกอบตัวหมวกนะคะ โดยให้เนาให้ติดกันทั้ง3ชิ้น แล้วเย็บตามแนวที่เราวาดแพทเทิร์นไว้ เมื่อเย็บเสร็จแล้วกลับด้านถูกออกมาแล้วนะคะ จะมีลักษณะเช่นนี้ค่ะ ต่อไปเราจะประกอบชิ้นกางเกงกับชิ้นตัวเสื้อนะคะ โดยให้สอดชิ้นขากางเกง เข้าไปในชิ้นตัวเสื้อที่เว้นช่องไว้ ตามตำแหน่งของเส้นที่เราวาดไว้นะคะ แล้วเนาทั้งสองชิ้นให้ติดกัน ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ เมื่อเนาเสร็จแล้วนะคะ ให้สอยทั้งสองชิ้นให้ติดกันค่ะ พลิกด้านหลังนะคะ แล้วสอยชิ้นซับในกับชิ้นซับในให้ติดกันด้วยค่ะ ขากางเกงอีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ แล้ววาดแพทเทิร์นแขนลงบนชิ้นงานค่ะ ตามตำแหน่งในแพทเทิร์นนะคะ จากนั้นนำชิ้นมือมาวาดให้ต่อกัน อีกด้านหนึ่งก็ให้วาดเหมือนกันค่ะ แต่ให้กลับแพทเทิร์น สำหรับชิ้นแขนเสื้อนะคะ ให้ขลิบบริเวณส่วนโค้งด้านในค่ะ แล้วนำชิ้นแขนเสื้อ มาแอปพลิเก้ติดลงไป ให้ทับบนมือตามตำแหน่งในแพทเทิร์นค่ะ เมื่อแอปพลิเก้ชิ้นมือและแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะตามนี้ค่ะ จากนั้นให้นำชิ้นรองเท้า มาสอดเข้าด้านล่างชิ้นขากางเกง สอดเข้าไปตามเส้นในแพทเทิร์นนะคะ เนาให้ติดกัน แล้วสอยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้ quilt ตามแพทเทิร์นค่ะ โดยเราจะเริ่มจากชิ้นเสื้อด้านในก่อนนะคะ ตรงช่วงรอยต่อของผ้าค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานทั้ง3ชิ้นติดกัน และมีรอยนูนสวยงาม เมื่อ quilt เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้วาดแนวปักตกแต่งที่กางเกงยีนค่ะ แล้วให้ปักตกแต่ง ตามแนวที่วาดไว้ โดยให้เนาถี่ๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องทะลุลงไปถึงชิ้นหลังค่ะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำหมวกของชิ้นหลัง มาสอยติดตามตำแหน่งค่ะ แล้วพลิกสอยด้านหลัง เพื่อความแข็งแรงของชิ้นงานนะคะ เมื่อสอยหมวกชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะ ให้นำหมวกชิ้นหน้ามาวางทับตามตำแหน่งในแพทเทิร์นค่ะ จากนั้นให้สอยหมวกชิ้นหน้าให้ติดกับชิ้นตัวเสื้อนะคะ โดยสอยหมวกทั้งทางด้านหน้าและพลิกสอยทางฝั่งชิ้นซับในด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานค่ะ เมื่อสอยหมวกเสร็จแล้วนะคะ ให้ทบครึ่งชิ้นงานค่ะ แล้วเนาทั้งสองชิ้นให้ติดกันนะคะ เพื่อจะทำการสอย แล้วเริ่มสอยทั้งสองชิ้นให้ติดกันนะคะ โดยเราจะเริ่มสอยตั้งแต่ชายเสื้อขึ้นไปตามแนวจนถึงช่องที่เว้นไว้สอดสายค่ะ โดยเราจะเริ่มสอย ในส่วนของชิ้นซับในของทั้งสองชิ้นให้ติดกันก่อนนะคะ เมื่อสอยชิ้นซับในนะคะ จนถึงบริเวณช่องที่เว้นไว้สอดสายแล้ว ก็ให้เว้นช่วงไว้แล้วเริ่มต้นสอยด้านในใหม่ ตรงบริเวณอีกด้านหนึ่ง เลื่อยมาจนถึงบริเวณหมวกนะคะ โดยสอยชิ้นซับในให้ติดกันก่อน เมื่อสอยบริเวณส่วนซับในให้ติดกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะสอยชิ้นนอกให้ติดกันค่ะ โดยสอยตามแนวเดิมที่สอยชิ้นซับในนะคะ ซึ่งในวิธีทำจะใส่เส้นสีแดงไว้นะคะ เมื่อสอยเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะติดกันทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำปลายผ้าพันคอนะคะ โดยให้พับขอบด้านซ้ายเข้ามาที่ด้านผิด 0.5 เซน 2 ครั้งค่ะ เพื่อเก็บขอบให้สวยงาม แล้วเราจะใช้ด้ายสีแดงนะคะ สอยขอบ ที่เราพับเข้ามาให้ติดกับตัวผ้าพันคอค่ะ ที่ขอบด้านขวานะคะ ก็ให้พับเข้ามาด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ คือพับ 0.5 เซน 2 ครั้ง แล้วสอยให้ติดกัน ตัดชายส่วนที่ยื่นออกมาทั้งสองข้าง ให้เท่ากับตัวผ้าพันคอค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ สำหรับตัวผ้าพันคอนะคะ ให้เราพับทบครึ่งตามแนวยาว แล้วกางออกค่ะ จากนั้นพับขอบด้านบนเข้ามา 0.5 เซน จะพอดีกับรอยพับที่กึ่งกลางเมื่อกี้นะคะ แล้วพับขอบด้านล่างเข้าไป 0.5 เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพับขอบด้านซ้ายและขวานะคะ เข้าไปข้างละ 0.5 เซนค่ะ ให้ทบครึ่งตามแนวยาว แล้วนำไปรีดนะคะ ให้นำชิ้นปลายผ้าพันคอ มาสอดเข้าที่กึ่งกลางของชิ้นตัวผ้าพันคอนะคะ แล้วเนาทั้งสองชิ้นให้ติดกันนะคะ ให้เริ่มสอยนะคะ จากปลายด้านหนึ่ง สอยยาวตลอดแนวไปจนถึงปลายอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วนำผ้าพันคอมาผูกติดกับชิ้นงาน มัดปลายผ้าพันคอให้ติดกัน2รอบค่ะ ต่อไปจะทำสายคล้องห่วงนะคะ ให้เราทบครึ่งเชือกค่ะ บริเวณส่วนที่ทบครึ่ง ให้นำห่วงมาคล้อง แล้วนำปลายอีกด้าน สอดเข้าที่ด้านล่างชิ้นงาน ให้ทะลุขึ้นมาบริเวณที่เราเว้นช่องสอยไว้ค่ะ ทำส่วนพู่นะคะ โดยให้ตัดผ้าสักหลาดให้เป็นริ้ว ขึ้นไปให้เหลือความกว้างจากข้างบนลงมา1เซนค่ะ แล้วขลิบให้ห่างกัน 0.5 เซน ขลิบไปตลอดเส้นค่ะ มัดปมที่ปลายเชือกนะคะ ดึงให้แน่น แล้วนำผ้าสักหลาดมาม้วนติด เพื่อปิดปลายปมให้สวยงามนะคะ แล้วเย็บยึดผ้าสักหลาดกับปมให้ติดกันค่ะ ชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ